าสมัยสเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพคะาวาสเกสุวิหารติกาปิราวัตุสามิงมาหาวเนมหาตาพิกุสังเกนะสติปัญจมาเตพิภูสเตสเปวะอรหันเตท่าสิจจกโลกาธาตุแหเทวตาเยปุเยนะสัมมิปติตาุหติพระขาวันตังทัสนายาภิกุสังคันจะอาตโพจตุนันสุทาวาสกายา สักการยิการนงเทวานางเอตัทธาหูสีอายังโขภาควาสักเกสุวิหารติกะปิระวัตุเสมห์มหาวเนมหาตาพิขุสังเกนะสัตถิปัญจมัเตหิพิคุสตเตหิสัเพหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกาธาตุหิเทวะตาเยปุเยนะสันนิปฏ จะยยนุนายันมิเยนะภะอวาเตนุปัสสังกมือยามะอุปัสสังกมิตวาพระขวตุสันติเกปปจ,จีกคาถาภาเสยามาติป้ัูตาเทวาตาเสยาถาปีนามาภาลาวาโอวิสุสัมมันทิตตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาที่ตังวาพาหังสัมมินเชยะ ว่ามีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตารหิตาภะคะวะตโตปุระโตปาตุระหังสุอาตุโขตาเทวตาภะคะวันตานาพิวาเทตวาเอกามันตังอาถังสุเอกามันตังติตาขูเอกาเทวตาภะคะวะตโตสันติเกอีมังกาฐานอาภา ภาวา่านั่นคือเทวกายาสมาพัฒนาอากาัอากขธรอักขตัมหาอิมังธรรมะสามังทักษิตาเยวะอัประราชิตาสังกัตติอัตถุอัปราชาเทวตาพระขาวโตปันติเกอิมังคายสังอาภาสีตัตะตาพิกขโวสมาทะศของสุตจิตตังอัตตาโนอัตโนอุชุกะมกรรคสูตร สาระถิวาเนตานิคะเหตวาอินทะวิญญาณิวักขันติอัิพิตาติอาตถวะปราชาเทวตาภพระวัตโตสันติเกอิมังการังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปาริทังอินทะจีรานโอหะจะมะเมจาเอ๋เหรอเตจารันติสุทาวิมาลา จักขูมัจจาตุรันตุสุูนาคาติอาตัคขอัปปราชาเทวตาพระกวาโตสันติสีนังชาสังอาภาติเยเกจิพุทังสารนังคาตาเสนาเตฆามิสันติอาปายะภูเมีงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริภูเรสันติติอาตัคขูพระกวาพิขุอามันเตสี เยปุเยนาพิกเวท่าตสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปปติตาโหติตถาคตานาสานายะพิคุสังคันจัเยปิเตพิกเวอะเหตุสุมตีตามาธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาเหตุสุมเสยยะถาปิไมหัง เอตารหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคกะตัมรถทานางอรหันตุสามาสัมพุธาเตสัมปิพระกันตานางเอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิมาหังตะเอตารหิอาจิกิตามีภิกขเวเทวะกายานามามิกิตายิสมี พิกเวเทวกายานังนามามิเจติสามิพิกเวเทวกายานังนามามิสังสุนาระสาธุกังมะนาสิกโรธะภาวิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิโขภะคะวะโตปัจจุสุงพระควาเอตตาท้าโจาสิโลกะมารุตัสสมี ยะถาภูมาตตาสิตาเยติตาคิริฆะรังไพรตตาสมาหิตาปุถุสีหะมะสันลีนาโลมะหังสาภิสามพุโนโพทาสานาสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาภิโยปันจัะเตยยะตาวะเนกปิลาวัตเถว ตตวอามันต่ิส่ตถาาวเกตตวเนรติเทวกายาภิกันตัเตวิชาณาถาภิกขโวเตจะอาตปรรมะกรุงสุตวพุทตาสาสนังเตสัมถาปุร่างหลงยางอามนุสสานาถาสนังอาเปเกตถามาทาสุงสหัสสังอาตตัตตรง สตังเอเกสหัสานังอามนุสานะมัททักสุลอภเปเกนันต์มัททักุลที่สาธะภังุตตาอาหงตันจัตะาภังอภิญญายะววิกิตาวาน่าจัตุมาจัตโตอามันตะยิสตตาตวเกตระนิระเตเอวัคายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสมีคิราหิอนุปปัสโส ัตตาสหัสาวายาขาภูมมากับปิลาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนัวันโตยัสสันสโนโมระมานาอภิกามมงภิกขุนันตมิติงวานางชาสหัสาหิมาวตายาขานานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัวันโตยัสสัสีโนโมระมานาอภิกามมงภิกขุนันตมิติงวานาง ตาตาคิลาตตาญาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะตาดติโนโมระมานาอภิกามงพิกูนันสามมติงวะนังอิเจตเตสโหมดาตาอัตตายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะตาดติโนโมระมานาอภิกามงพิกูนันสามมติงวะนัง มันโตชุติมันโตนาวันโตยักษ์ติโนโมรมานาภิกามุงพิขูนางสมิติว่านางกุมพิโรราช่างกล้กูเวปุลัสสาริเวสานังผิวโยนางสัตตสหัสสังยะขานางปายูปาสติกุมพิโรราช่างกล้กูโสปากาสมิติว่านางุริเมนบริมันจะที่สังราชาทศตระโถปัสตาสติ ขันดาพานังอธิปฏิมหาราชายาสัตติโสุตตาปิตัสสาภะโวอินทนามามหาปลายรที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตยาติสติโนโมุระมานาอภิกรรมวิปุนังตมิตริวะนังปักขีนาเจติสังราชาวิรุณโหตับกาตาสติกุขันดาพานังอธิปฏิมหาราชายาสัตติโสุตตาปิตัสสาภะโวอินทนาามา ทิมันโตชุติมันโตยาสสัสติโนโมธมานาพิกามุงภิกขุนางสะภิติงวะนางปัจจิมันจากที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินางทานาจาที่ปฏิมหาราชายัสัติโสอุตตาปิตตัสตาพระโออินทนามามาว่าลายทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยาสัสติโนโมธมานาพิกามุงภิกขุนางตะมิติงวะนาง ุตตรันจ่าที่สังราชาคุเวโรตปัสสาสติญาขานันอาทิปติมหาราชาญัติโสอุตตาปิตั์ตาพระโอ,อินทนามามหาพาะลายที่มันโตชุติมันโตัวนั่วันโตวยวญาติส,สโนโมทมานาอภิกรรมบงบีคูนันตามิติงวะนางผูริมาที่สังท่าตารถุท,ทักษิณีนาวิลุนักโขปจมีนาวิลุปะโขกุเวโรอุตตรังที่สัง าโรเตมหาราชาสมันตาจัตตุโลทิสาทัตถันลามานาอัถังสุวะเนกกปิลาวัตเวเตสังมายะวิโนทัสาคูวันจาริกาสัทธามายาคุเตนทุเวเตนทุเบปุจาวิภูโตสาจันทโนกะมาศิถุจักกินโนมันดุนิมันดุจารปาณะ นาโรปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตะเตโนจะคันทัพโพนลูราชาชโนสะโพอาคูปัญจติโทเจวะติมพรรูปสมิยะวัจจตาเอเตจันเยจะราชาโนคันทะพาสหาราชุภีโมรมานาภิกาามุภิขนานจมิติงวะนางอาถาคูนาภาษานาคา เวสาลาสหตัจกากงพาลัสตาราอาคูปยาคาตายาติพิยามุนาอาตาลัทาจาอาคูนาคายตติโนอิราวันโนมหานาโคโศปาคาสัมิติงวานังเยนาคาราเชสหัตาหารันติทิพาทิชาปัขิวิสุทธาจักขู วิหายาเตวนะมัจฉปัตตากิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอะภยันตานาคราชานะมาติสุปันนาโตเขมะมะกาสิภุโตสันหาหิวาจาหิูปะวะหายันตานาคสุปันนาสาระนะมะกัางโสภูทางวิ ชีตาวะชิลาหะตีนะสุสมุทังอสุราติตาพาตะโลวะวาวะวาสาวะเสตอิทิมันตุยันตสิโลกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโธนมุจีสหอตันจะปะริปุตตานังตเีวะโรจะนามกา สันนาิตว,วาพระลิงเตนาราหุพัทธาปาพุาปาข้ามงสามโายธานิพัทธัเตพิขูนางสาจญิงวะนางโอ <c oughs> อาโปจัเทวาปัทวีจัติโชวาโยตาถาข้ามงวารุนาวารุนาเทวาสุโมจัตยัสสัหา ตากาุณากายิกาอุติวานยัสัตติโนเอ้าเจตตตตาการยัสเนะตวันนิโนอทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสัติโนโมระมานาอภิกรรมภิกขันธตมิติวนางเวนตูจะเทวาดีจะอาตมาจะเวยมนายันทาศูปานิสาเทวาจะนมาน สาสสโนโมธมานาภิกามงผีขุนังสัมมิติวะนังปตาคุตาภูเทวาชาละมักกิปิคา,า,าริวะอริตากาจารุราชาอุมาปะพาณิพาตโตโนวาลุนาสาธาราจะตัจจุตตาจอานิชากาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคู วาสสาวะเนสินโนทัศเตเตทรากายาสเพนานัสวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัตสสินโนโมรมานาอภิการมภิคุณานตาอิสิมวานัง ปุสิกาอาคูอาคูมนโนปุตุสิกาอาถาคูหะระโย,ยเทวาเยจะโลหิตตะวาสนสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวยายเจสะสินโนราสิเตทั้งตถาคายานะเพนานตตะวันนินโนยทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัตสันติโนโมระมานาอภิกามโมภิกขุนานสัมติเตมาน,านาสุกากาโรม ขนานาสาสาอุทาตะไคหาปามโมขาคาูเทวาวิจักขานาสะทามตาหาราคาชามิสกาจะยาัสสินโนถานายังอาคาปะชุโนโนยทิสาอะพิวัสติทาเสตทะลากายาสาเพนานาตตะวันนิโนอิทิ่มาตัวช่ันต่าง วันนาวันโตยันตาสิโนโมระมานาอภิการมูพี่ขูนางสนนิติว่านางเขมิกาดุสิตายามากาตกาจะยัสาสิโนสันทิตการามาติถาโชตินามาจะอาสาวาณิมานาลติโนอาคุอาฐาคูปารานิมิตาอาติเตตัสรากายาสเีนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตยัตตาสิโน ามานาภิกกาโมภิกขุนางสาวิสิงว่วะนางสัทเตเทวะนิกายาสปีนาตตะวันนิโนนามนวะเยนะอาคันฉุงเย,ยจันเยตสาทิสาสหาปวุทธะธชาติมัคขีลังโอฆาตินะมะนาสวังทัขิทัเขโมฆาตตะรังนาคัง จันทวังอาสิตาติตังสะามาปรมัตโตจัอุตาอิทิมันโตสหัสันนางกุมารโรติโสจะโสรปาคะตะนิติงวานังสหัสสพรามะโลกานางมหาพรามาพิตติาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยะสติโสะัสติทัตตะกายายทัสสิต ภะอิสาอาปาเจกวะสวัตินเตสญจะมัชโตอาคาอาริโตปาริวาริโตเตจัตสาเพออิกันเตสินเทเทเวสรามเกมาลสนาอภิกามิปัะกาันหาตามันที่ยังอาถาคันหาถาพันธาถะราเกนาพันธามัตุโว สัมมันตปะวิวารีธามาวโมนิกตาโคจินังอิติตัตถามหาเสนุกันหาเสนังอเปสัจิมาปานินาตละมาอัจจสรงกัตวานะเอระวังยะถาปาวุสะโตเมโถนะัญโต ตาวิชุกโกตาทาสโสปัจุทาวัต,ติสังกุโตอัสยังวะเสตันจตพังอภิญญายะพระวิกิตตาวานจาจะกุมาตโตาอามันตยิสัทตาสา,าวเกสรณิระเตมารเตมารมาตนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิเกว วีตาราเคหิปะกาโมนะเนสังโลมัปิอินชย,ยงุงตาางับเพวิชิตสังธามะขะยาติตายาตาัสิโนโหรันติสาหาอุเตยสาวกตาเตเชนะสาวกาเตทเนสุตาเต